ชาวชุมชนปู่แดงพร้อมใจกันไหว้ศาลพ่อปู่แดงและแม่นางพญาน้อย ตามประเพณีเดือน 5 ของชาวเหนือค่ะ
ที่บริเวณสามแยกชุมชนปู่แดงเขตเทศบาลนครแม่สอด นายณรงค์อุตมะประธานชุมชนปู่แดงพร้อมด้วย ชาวชุมชนปู่แดงได้พร้อมใจกัน จัดเตรียมอาหารของคาวหวานเพื่อไหว้ศาลพ่อปู่แดงและแม่นางพญาน้อย ตามประเพณีเดือน 5 ของชาวเหนือหรือเดือน 3 ของภาคกลางตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงวันมาฆบูชา ซึ่งการไหว้ศาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องเป็นประจำทุกปีตั้งแต่อดีตกาลมาแล้วสำหรับการไหว้ศาลพ่อปู่แดงนั้น ใช้ลาบแดง ข้าวเหนียวเหล้าขาว น้ำเปล่า บัวลอย ข้าวเหนียวหัวงอก ข้าวเหนียวแดง ขนมหูช้าง ขนมต้ม ประทัด ธูปเทียนและพวงมาลัย ส่วนแม่นางพญาน้อยไหว้ด้วย หัวหมู ผลไม้ น้ำเขียวน้ำแดงบัวลอยสำหรับประวัติของศาลทั้งสองแห่งนั้นไม่มีจารึกให้ชนรุ่นหลังได้รับทราบ แต่ทางนายณรงค์อุตมะ ประธานชุมชนปู่แดงได้เล่าให้กับทางทีมข่าวได้ฟังว่า มีครูที่เคย สอนและรับราชการอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนต้องการย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิดแถวๆจังหวัดสุโขทัยจึงได้มาบนบานศาลกล่าวกับศาลปู่แดง จนได้ย้ายกลับบ้านเกิดของตน แต่ลืมมาเลี้ยงตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้ จนเวลาล่วงเลยกว่า1 ปี ครูผู้นั้นเกิดอาการไม่สบายร้อนอกร้อนใจ ไปหาหมอรักษาไม่หาย จนถึงขั้นถอดผ้าเครื่องนุ่งห่มด้วยอาการร้อนรุ่ม เลยไปสอบถามทางพระที่นับถือท่านได้ทักขึ้นมาว่า ก่อนเดินทางย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านนั้นทำอะไรไว้ จนครูคนนั้นนึกขึ้นได้ต้องเดินทางกลับมาแก้บนศาลพ่อปู่แดงดังกล่าว ทั้งนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ